สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ก็เป็นคลิปพิเศษร้อนๆเลยนะครับ <laughs> ให้สังเกตจากปกมุมขวาบนนะครับ จะเห็นได้ว่ามีนกพิราบสีเขียวแบบพิเศษ special อาศัยอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่านี่คือคลิปที่ผมอ่ะจะวาดให้แบบตราตรึงให้กับสมาชิกคนแรกของช่องผมนั่นเองครับ นั่นก็คือคุณแมวดำสองศูนย์สอง lupusrex นะครับอ่าต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่ยังสนับสนุนช่องผมอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นสมาชิกนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของช่องนะครับ <laughs> และถ้าใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของช่องแล้วอยากให้ผมวาดตัวละครที่ชอบให้หนึ่ง character นะครับแบบจันด่วนๆร้อนๆเหมือนคลิปนี้เลยนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกในระดับอ่าห้าสิบ บาทเลี้ยงค่ากระดาษผมได้นะครับ <laughs> ส่วนระดับ สามสิบห้า เลี้ยงนกพิราบเนี่ยเอ่อผมวาดไม่ไหวนะเพราะว่ามันเปลืองกระดาษนั่นเองครับ <laughs> ก็ส่วนใครเนี่ยกังวลว่าถ้าเกิดสมัครแล้วกลัวผมจะวาดสวยกว่าปกติหรือผิดปกตินะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับสบายใจได้ครับ เพราะว่าผมก็ยังวาดลวกๆเหมือนเดิมนะครับ สวยไม่สวยแล้วแต่ชะตากรรมนะครับ ให้สมกับเป็นที่ให้สมกับที่ผมเป็นสายลวกนะครับ <laughs> เอาละครับเรามาวาดกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวพูดมากแล้วคุณแมวดำจะด่าเอาได้นะครับ <laughs> แล้วก็มาเริ่มในการวาดทรงกลมนะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็วาดเป็นกลมๆไปเลยนะครับ จะกลมหรือเปล่าก็ช่างมันนะครับ ขอให้มันให้เราคิดว่ามันกลมก็พอแล้วนะครับ จากนั้นก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกแนวนอนคือเส้นตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วนี่คือเส้นด้านข้างนะครับอ่าที่มีเส้นด้านข้างอย่างนี้ก็เพราะว่าผมจะวาดเอียงไปทางขวามือเรานะครับ แบบนี้เลยนี่ ก็จะเอียงเล็กๆน้อยๆก็พอนะครับอ่าเอียงมากเดี๋ยวก็เหนื่อยนะ <laughs> นี่ก็เอียงประมาณนี้นะครับ มันจะขวามือไปเล็กน้อย ฉะนั้นแก้มทางด้านขวามือเราก็จะแคบกว่าทางซ้ายนะครับอ่าจากนั้นเราก็วาดกรอบตานะครับ นี่มีมีโครงหูแล้วเราก็มีกรอบตา กรอบตาทางด้านซ้ายก็จะมีความกว้างมากกว่าทางขวาเล็กน้อยเช่นกันนะครับ นี่ตาเราจะได้ดูแบบอ่า แบบมีลักษณะเหมือนมุมมันเอียงไปนิดนึงนะอะไรประมาณนี้นะครับนี่แล้วจากนั้นก็วาดขอบตาได้เลยนะครับ แบบนี้เลยอ่า ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Matoi Ryuko นะครับจากเรื่อง Kill la Kill นะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่าผมไม่รู้จักเลย <laughs> ก็คุณแมวดำนี่ก็ขอให้ผมวาดไม่รู้กี่รอบแล้วนะแต่ผมก็ยังไม่วาดให้สักทีนะเพราะว่าตัวนี้เป็นโอชิของคุณแมวด้วยนะครับผมก็ไม่กล้าที่จะไปวาดแบบมั่วๆนะเพราะว่า คือถ้าผมไม่รู้จักแล้วไปวาดเนี่ยมันอาจจะทำให้วาดแล้วมันดูไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือน หรืออาจจะไม่ค่อยสวยก็ได้ก็ก็เป็นได้นะเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้วาดให้กับคุณแมวมานานนานเลยนะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้จักอยู่ดีนะครับก็มีโอกาสที่จะวาดไม่เหมือนสูงนะครับแต่เนื่องเนื่องจากว่าคุณแมวเป็นสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับผมก็เลยจะเป็นจะต้องวาดให้ทันด่วนเลยนะแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้ก็สวยไม่สวยก็แล้วแต่ชะตากรรมแล้วนะครับ <laughs> จริงๆไม่ใช่สวยไม่สวยเดี๋ยวต้องบอกว่าเหมือนไม่เหมือนนะครับอ่านี่ สำหรับอ่าเรียวโกะนี่ก็จะตาแบบโตๆแต่ว่าออกจะมีความมั่นใจครับหน้าตาดูมีความมั่นใจแบบนี้นะครับอ่าคิ้วก็จะกดลงแบบอ่ากำลังเหมือนกับมุ่งมั่นอะไรสักอย่างครับอ่าแล้วนี่คือเส้นหน้าผากแล้วก็จะมีทรงผมด้านหน้านะแบบนี้เลยนี่นะมันจะเรียวๆยาวๆหน่อยนะครับตรงด้านหน้า นี่ครับมันจะยาวประมาณนี้เลยหูมานิดนึง นี่แล้วก็มันจะเป็นทรงแบบทรงผมบ๊อบสั้นๆนะครับกระจายกระจายแหลมๆอ่านี่ครับแบบนี้เลย นี่เวลาเราวาดครั้งแรกนี่เราก็ต้องแบบพยายามจดจำรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าผมอาจจะวาดผิดๆถูกๆนะ <laughs> คุณแมวก็ต้องอย่าใส่ใจนะครับอ่าเพราะว่าการวาดครั้งแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะมีแต่ข้อผิดพลาดนะครับอ่า นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าเครื่องประดับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยผมก็บอกไม่ได้นะว่ามันคืออะไร <laughs> เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เลยนะครับอ่านี่ก็ประมาณนี้เลย นี่ ตรงนี้คือก็โครงของหัวนะครับกะโหลกแล้วก็มีผมอ่านี่ประมาณนี้ นี่ผมพยายามจะตัดเส้นให้มันแบบว่าให้ทรงผมมันดูสลวยนะแบบนี้เลยนี่ หลังจากที่มันเป็นก้อนๆแล้วก็สามารถซอยได้นะครับอ่านี่คือการสเก็ตนะสเก็ตก็คือการร่างโครงแบบคร่าวๆมาก่อนนะครับ นี่ผมก็จะวาดผมนี่คือผมด้านข้างนะครับอ่ามันก็จะยาวลงมาประมาณนี้ คือลักษณะท่านี้นี่ผมจะวาดให้มันผมมันแบบกระเซิงกระเซิงพิ้วๆนะครับเหมือนมีลมมาโต้นะครับอะไรประมาณนี้นี่คือหูนะครับเนี่ย แล้วก็แล้วก็วาดทรงผม อ่าเนี่ยเราก็ขึ้นโครงทรงผมแบบมั่วๆก่อนเลยนะครับเนี่ยขีดๆไปเลยนะครับจะเป็นก้อนๆเป็นเส้นๆเล็กๆอะไรก็แล้วแต่ขีดๆไปก่อนครับอ่าแล้วค่อยมาซอยทีหลังได้นะครับอะไรไม่ชอบเดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งทีหลัง เราแค่ guideline นะครับทำเป็น guideline คร่าวๆนี่แล้วก็วาดแบบนี้เลย อ่านี่อันนี้ก็เหมือนแหลมๆเหมือนเขาเหมือนหูแมวอะไรสักอย่างนะครับอ่านี่ประมาณนี้ พอเราได้แล้วเราก็วาดเดี๋ยวเราก็จะทำการวาดคอ คอก็จะแบบลักษณะของเอกลักษณ์ของ character เรื่องนี้ก็จะคอรู้สึกจะยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งนะประมาณนี้ แล้วนี่คือเส้นไหปลาร้านะครับแล้วเราก็จะวาด anatomy อนาถานะครับนี่ร่างมาเป็นอย่างนี้เลยนี่แอนแอนก็ได้นะแบบนี้เลย อยากจะให้วาด character มันแอนแอนตัวก็เราก็วาดอ่าตึกเป็นแอนแอนโค้งๆแล้วนี่คือเส้นเอวนะครับเส้นเส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับแล้วนี่คือกางเกงในแล้วนี่คือเส้นหน้าอกนะครับ หน้าอกผมก็วาดกลมๆนี่แบบนี้ปื้มอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นกลมๆซาลาเปานะครับอย่าอย่าคิดว่าเป็นแตงโมนะ <laughs> นี่ผมก็พยายามกะขนาดให้มันพอดีพอดีนะครับอ่าการกะขนาดเป็นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากไปหน่อยนะครับไม่รู้ว่าผมวาดแล้วมันเกินหรือหรือน้อยไปอะไรก็ไม่รู้นะผมก็กะประมาณนี้นะครับอ่าแล้วนี่คือแขนท่อนบนนะครับแล้วก็แขนท่อนล่างนะนี่แล้วก็มือนะครับ จะบอกได้เลยว่ามือผมจะวาดจับอาวุธด้วยนะครับนี่อาวุธก็นี่ตัวดีเลยนะครับขีดเป็นตัวดีเลยแล้วก็แหลมๆเลยนี่คือการนี่คือการวาดโครงนะวาดโครงดาบไปก่อน อ่าประมาณนี้ นี่แล้วเสร็จแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งผมก็จะ เนี่ยหักมันตรงนี้แล้วกันนี่คือแขนนี่คือแขนท่อนล่างนะครับแล้วนี่ก็คือมือ นี่มือแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับคล้ายๆกล่องเลยแบบนี้อ่าเป็นมือกำหมัดนะครับ พอเราได้โครง anatomy อนาถาและแบบพื้นฐานคร่าวๆอย่างนี้แล้วที่เหลือก็ง่ายแล้วนะครับเนี่ยพอเราจัดท่าได้แล้วนี่คือไหปลาร้านะครับจากนั้นก็คือทำการเติมรายละเอียดนะครับซึ่งเป็นเสื้อผ้านั่นเองนะเป็นชุดเป็นรายละเอียดประกอบไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อจากโครง anatomy นะครับต่อยอดไปนี่ผมก็เริ่มจากตรงนี้แล้วตรงกลางหน้าอกมันจะเป็นเครื่องประดับนะครับ อ่าเนี่ยมันจะเป็นชุดเขาเรียกว่านะเป็นชุด actor หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเหมือนกับเรื่องนี้มันมีสวมเกราะด้วย อ่าเนี่ยประมาณนี้เลย แต่บอกได้เลยว่า <laughs> บอกได้เลยว่าเสื้อเกราะของเอ่อเรื่องนี้ที่ผมบอกเลยเลยว่าซีซาร์แน่ครับ <laughs> แล้วไม่ต้องบอกเอ่อเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมเลือกชุดนี้ไม่ใช่นี่นี่คุณแมวเป็นคนเลือกให้ผมวาดนะครับ <laughs> นี่ คุณแมวเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวโอชิเป็นตัวเมนหลักเลยนะครับอ่าแล้วก็เน้นให้ผมวาดวาดชุดเกราะของของนางคนนี้ให้ได้นะครับนี่ผมก็จัดเลยนะครับนี่ไม่รอช้าครับ นี่เพื่อเพื่อสมาชิกคนแรกของช่องผมนะครับผมก็ต้องจัดเต็มหน่อยครับนี่ประมาณนี้เลยครับเอาให้มันเซ็กซี่ นี่ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบอ่าเป็นลายกะลาสีนะชุดกะลาสีหรือชุดนักเลงญี่ปุ่นนะคล้ายๆกันเลย เนี่ยเป็นขีดขีดสองเส้นขนานมาขนานกันนะครับแล้วก็ลากลงมาเนี่ยมันจะเป็นสองเส้น อ่าอ่า สำหรับรายละเอียดนี่ผมก็อาจจะวาดแบบอ่าขาดขาดเกินเกินลืมลืมไปบ้างนะ <laughs> เพราะว่าก็บอกแล้วนะสำหรับ character อะไรที่ผมวาดตัวแรกครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมมักจะเติมรายละเอียดไม่ค่อยจะครบนะอาจจะมีขาดบ้างเกินบ้างหรืออาจจะวาดผิดบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับอ่าเพราะว่า character อะไรที่เราวาดครั้งแรกเนี่ย แค่วาดให้คล้ายที่สุดก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว <laughs> นี่แหละครับ ในเมื่อผมก็ไม่ไม่ได้วาดเรื่องนี้ให้คุณแมวสักทีนะครับคุณแมวก็เลยเป็นสมาชิกแล้วก็ให้สั่งให้ผมวาดเลยนะครับนี่ผมก็วาดเลยนะครับ อ่าฉะนั้นสวยไม่สวยก็ต้องแล้วแต่ชะตากรรมนะครับฝีที่มือของเราก็เป็นคนลิขิตนะครับ <laughs> นี่ฝีมือผมก็ลิขิตเลยนะครับนี่ อ่าอุตส่าห์สมัครมาแล้วผมก็วาดให้แล้วนะครับตอนนี้อ่าแต่สวยไม่สวยก็ทำใจนะครับ <laughs> นี่นี่ก็ที่ช่วงหน้าอกนะครับด้านล่าง อ่าแล้วผมจะวาดโซ่ทรงหน่อย character เรื่องนี้นี่จะเรียกว่าต้องเรียกว่าเอ่อผอมเพรียวนะครับ slender ต้องใช้คำว่า slender นะผอมเพรียวเออแต่ผมเออประมาณนี้ก็น่าจะผอมแล้วมั้ง อ่า slender หุ่นบางๆนะครับตรงนี้ตรงช่วงขาหนีบตรงเป้านะครับแล้วเนี่ยคือน่องขานะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ แล้วก็เติมไปนะครับนี่จากโครง anatomy เราก็เติมให้มันโค้งๆอย่างนี้นะครับตรงช่วงขาหนีบช่วงสะโพกเนี่ยแล้วก็เติมลงเป็นน่องนะครับน่องแล้วก็ตรงนี้หัวเข่าแล้วก็แยกออกไปนะครับนี่เป็นขาท่อนล่างเนี่ยประมาณนี้ครับเราต้องขึ้นโครงกล้ามเนื้อไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็แต่งเติมรายละเอียดอ่า นี่ครับตรงนี้คือกกนครับ <laughs> <laughs> สายไปอย่างนี้เป็นสายรัดอ่านี่เซ็กซี่โคตรครับอ่าย้ำอีกครั้งนะว่าผมไม่ได้จงใจที่จะวาดตรงนี้นะนี่ตรงนี้คุณแมวเป็นคนบอกให้ผมวาดชุดนี้นะครับ <laughs> เออเดี๋ยวมีคนหาหาว่าด่าผมว่าผมลามกซะอีกนะครับเออนี่บอกผมไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าผมลามกอยู่แล้วนะครับ <laughs> แล้วนี่คือเส้นนะครับนี่บอกได้เลยว่าเส้นนี้ทีผมซีดเลยนะครับ นี่มันชุดลบเหรอวะเนี่ยอือหือ อ่าตรงนี้มันจะเป็นกระโปรงนะครับอ่านี่ นี่มันจะเป็นกระโปรงปุ๊บนี่ผมกำลังกะระยะกระโปรงนะครับเพื่อให้มันมาอ่าวาดให้มันระระดับที่มันใกล้เคียงกันไม่ไม่สูงยาวอ่าหรือต่ำไปนะครับให้มันประมาณขนานกันแบบนี้เลย เนี่ย พยายามขีดร่างโครงมาก่อนนะแบบนี้นะครับเพื่อจะให้รู้ว่ากระโปรงเรามันจะพิ้วยังไงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะพิ้วนอกกรอบแล้วก็มันมั่ว <laughs> เนี่ยครับการขึ้นโครงมันถึงสำคัญนะมันทำให้เราวาดที่อ่ามันจะทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยมันจะได้กะได้ง่ายอ่าเนี่ยประมาณนี้ครับลากไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมครับแค่นี้กระโปรงเราก็โค้งพิ้วสลวยละ นี่ประมาณนี้นะแต่งให้มันชัดเจนขึ้นครับ จะได้มองเห็น อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดมองไม่เห็นขึ้นมานี่เดี๋ยว YouTube มันจะแบนเอาได้นะครับ <laughs> นี่มันใส่กระโปรงอยู่นะครับอ่าแล้วตอนนี้คือถุงน่องอ่านี่ ถุงน่องก็แหลมๆอย่างนี้นี่เป็นลายตารางครับ อ่านี่คือที่เกาะมันมั้งอ่าแล้วนี่คือขีดลาย ฟึบแล้วก็มีลายอีกชั้นหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าโอเคเหลาๆหน่อย แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นี่พยายามดูกะซ้ายขวานะครับเราจะได้ดูประมาณมันเท่าๆกันนะครับไม่ไม่อ่าไม่ยาวไปหรือสั้นไปนะครับเนี่ยกะ กะสองด้านให้มันประมาณเท่าๆกัน นี่ขีดไป อ่านี่ โอเค นี่ เราก็จะได้ขาสวยๆยาวสลวยยาวเพรียวแล้ว อ่านี่เติมสะดือไปครับ อืมเช้งกระเดะครับสวยงาม <laughs> เอ๊ผมดูไปดูมานี่อ่าผมรู้สึกเหมือนกับอาสึกะแรงเลจากเรื่องอีวันเกเลียนยังไงไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเหมือนอ่ามาโตอิเลียวโกะหรือเปล่านะครับอ่าบางที คือ คือไอการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีมีมี fan art มีอนิเมะมีลายเส้นฉบับมังงะนะครับซึ่งผมก็สับสนนะไม่รู้ว่าเส้นจริงๆมันคืออันไหนนะเพราะผมก็ยังไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่ได้ดูนะ ฉะนั้นเนี่ยนี่มันก็อาจจะออกแบบออกสไตล์ผมไปสักส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะดูคล้ายๆกับอีวันเกเลียนมั้ง อันนี้คือข้อมือนะครับ ข้อมือมันก็จะเป็นคิ้วเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลย อ่า มันก็จะมีสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นมุมเหมือนกล่องเลยนะครับ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมัด อ่า นี่หมัดก็อย่างนี้เลยครับ กำแบบง่ายๆเลย นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้ง ฟึบ อ๋อ แล้วก็จะมีตรงนี้หน่อยครับ เป็นรายละเอียดของของถุงมือนะครับ นี่ แล้วก็มีตรงนี้ เดี๋ยวเติมขึ้นมาอีกนิดนึง อ่า นี่มันจะได้สวย โอเค นี่ครับ ประมาณนี้เลย ดูท่าทางน่าจะพลังเยอะเอาการนะครับ โอ้โห จริงๆวาดไปวาดมานี่ผมก็ชักอยากจะดูแล้วนะเนี่ย <laughs> เออนี่ ชุดมันค่อนข้างจะโอ้โหหวือหวามากเลยอ่ะ นี่นี่คือแขนนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรเดียที่รัดแขนท่อนบนนะครับ มันก็จะเป็นเป็นรูปคิ้วนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เราก็วาดสี่เหลี่ยมเป็นกล่องอ่ะแล้วก็ครอบตรงนี้นะครับ ครอบมือไปล็อกที่มือ นี่แล้วก็มีลาย นี่เป็นคล้ายๆเหมือนอิฐบล็อกเลยนี่แบบนี้ อ่า นี่ครับทำให้เป็นดูเหมือนเป็นชั้นๆนะครับ นี่อย่างเงี้ยแค่นี้เองประมาณนี้ อ่า แล้วก็ลากมือลงมา แล้วตรงข้อมือก็เป็นตัวสี่เหลี่ยมเหมือนกัน นี่แบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้นมุมนิดนึง นี่แล้วก็ลากให้มันมีมิติสามมิตินะครับ เป็นรูปกล่อง อ่า อันไหนที่มันขาดแล้วก็เพิ่มได้นะครับ เพิ่มให้มันอยู่ในระยะที่พอๆกัน อ่า แค่นี้เราก็ได้ อ่า ตรงข้อมือละ จากนั้นเราก็วาดมือครับ มือนี่ผมก็จะวาดให้มันถือดาบนะครับ ดาบผมก็ร่างคร่าวๆเป็นรูปตัวดีไปแล้ว นี่จับ นี่ก็คือรายละเอียดของตรงช่วงถุงมือนะครับ แบบนี้เลย นี่มีกระดูกข้อตรงนี้ อ่า นี่แล้วก็วาดดาบสุดเท่นะครับ อ่ารายละเอียดรายละเอียดของดาบนี่ผมอาจจะวาดผิดๆถูกๆนะ <laughs> อ่าตรงที่จับมันจะคล้ายๆรูปตัวดีนะครับผมก็จัดตัวดีไปเลยนะครับ นี่วาดง่ายๆไปก่อนเลย อ่าย้ำเสมอนะเวลาเราวาดครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจหรือพยายามวาดให้มันสวยนะเพราะว่ามันไม่มีทางสวยแล้วก็เหมือนเด็กอยู่แล้วนะครับถ้าใครวาดครั้งแรกเนี่ยผมวาดครั้งแรกผมก็ ไม่ค่อยจะซีเรียสว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่เหมือนอยู่แล้วนั่นเอง <laughs> ฉะนั้นเราก็พยายามจำรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับให้มันดูดีที่สุดก็พอแล้วให้มันใกล้เคียงมากที่สุดอ่าที่เหลือก็ตามน้ำเลยครับนี่ผมก็ตามน้ำเลยครับนี่คือดาบ อืมแต่ดาบมันเท่ว่ะเนี่ย โอ้ย เนี่ยยาวอย่างนี้เลยมันเหมือนแบบเป็นดาบใหญ่นะครับลักษณะเหมือนดาบใหญ่ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะมีรูนิดนึงอ่ารูมันมานี้มั้งอ่าเป็นรู ฟืบเนี่ยเป็นรอยคมดาบมัน ฟ้าบมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็น เป็นเป็นส่วนเว้าของคมดาบมันนะครับนี่ อ่าตรงนี้มันก็แบบรายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับอืม อ๋อ นี่ครับเราก็ได้ดาบสุดเท่แล้วนะครับนี่เติมกลมๆหน่อยครับมันจะมีรูตรงนี้ด้วย นี่อย่างเท่โอ้โห อ่าขีดอย่างนี้เลยครับ อ่าเราเราค่อยๆเหลาๆไปนะครับอะไรที่ยังไม่ใช่เราก็ค่อยๆเติมไปทีละนิดนะให้มันเส้นชัดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ออกว่าเส้นไหนคือเส้นไหนนะครับนี่ค่อยๆลากไปนี่คือการสเก็ตนะครับ <laughs> เฮ้ยดูไปดูมาก็แจ่มแมวแล้วเนี่ยโอ้โหเซ็กซี่ใช้ได้ ผิวสวยเซ็กซี่ด้วยสีครีม สี่ศูนย์แปด ขัดทราย สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ไฟหน้าเนียนนุ่ม เติมส้ม สี่ศูนย์หก ไล่เฉดเงาแซบเวอร์ ปัดชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยิ่งดูดีโอ้โห แต้มเหลือง สี่ศูนย์สาม สักนิดหนึ่งปาดส้ม สี่ศูนย์หก รองพื้นแบบหวานๆใจสั่นระรัวเมื่อทับแดง หนึ่งศูนย์สี่ อีก layer จนละทัว อวยสดๆด้วยม่วง เจ็ดศูนย์หก ละเลงให้มือหงิกสาดให้เฟี้ยวด้วยน้ำเงินเข้ม สามศูนย์หก เคลือบอีกชั้นงามแต่แต่เอาให้เนียนด้วยชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ blend สีให้ทั่วมั่วให้เท่ลงดำเท่เซ็กซี่ขึ้นเป็นกองตาสวยฟ้าใส สามศูนย์ห้า คมสวยปิ๊งแหวบเฮ้ยเท่สวยเซ็กซี่เอาเรื่องว่ะ
Napoli sila shmawaya piccolo ulishinta ti tia pagelo Angelina pjalan bleme plonier Nya nya siet payaye Ti kashpitana rechoma eje Che mesa la reta volastele Ciao per plana di si rei Quando giova torne lo polo Ikna capilenio se college la giornela Ano pesna la convergente Alo ti stai pena sna uya le moi shala One shala.
ช่วงนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยท้ายคลิปนะครับเหมือนกับ end credit ในหนังของ Marvel นะครับ <laughs> แบบว่าขอระบายความในใจสักจึกหนึ่งนะครับ <laughs> คือผมเองเนี่ยก็ได้เห็นฝีมือการละเลงวาดภาพของคุณแมวมาสักระยะยาวนานแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าคุณแมวเนี่ยเขามีฝีมือเป็นเอกลักษณ์ระดับหนึ่งเลยนะครับสัดส่วนอาจจะดูเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างนะครับแต่ถ้าได้ขัดเกลาเนี่ยแล้วก็มีแววสูงใช้ได้เลยนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คุณแมวเนี่ยเขายุ่งมากเลยนะครับมีธุรกิจพันล้านงานรัดตัวเลยนะครับเวลานอนเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยผมก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณแมวเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะครับจากที่เห็นในรูปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะหัวเราะขำกิ้งลิงกับหมานะครับว่านี่เหรอว่ามีแววซึ่งผมเองก็เผลอหลุดขำเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปกติคุณแมวเขาก็จะวาดได้ดีกว่านี้นะครับแต่ แต่นะครับแต่ผมถึงกับต้องอึ้งกิมกี่เลยนะครับโอ้โหบอกเลยเลยครับอย่างที่ว่าครับคุณแมวเนี่ยเวลานอนมันยังไม่มีเลยนะครับนี่เขาวาดตอนอือตอนอื้อตุ๋มอยู่นะ <laughs> สังเกตสังเกตจากข้อความด้านมุมบนซ้ายนะครับโอ้โห บอกเลยนะครับตอนที่ผมนั่งดมกลิ่นไอเสียนะครับในห้องน้ำเนี่ยผมทำได้ได้แค่ตบยุงนะครับไม่ก็ชักกระเยอะในห้องน้ำแค่นั้นเองนะครับไม่สามารถที่จะวาดรูปออกมาได้แบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมันเกินเบอร์ผมมากไปนะครับส่วนภาพปิกาจูนี้เนี่ยเออผมว่าคุณแมวเนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี โปเกมอนนะครับชอบไม่ชอบก็ดูเอาเองเลยนะครับ <laughs> วาดไปนั่งขี้ไปได้นะครับ <laughs> บอกได้เลยว่าสุดจริงนะภาพนี้ <laughs> แล้วส่วนภาพนี้นี่ก็เป็นภาพที่คุณแมวเนี่ยเขาได้ศึกษาอนาโตมีในช่องผมนะครับก็น่าจะดูช่องผมมันนานมากเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมวาดน้องซูเลต้าแบบเวอร์ชั่นบิกินี่เซ็กซี่เข้าไปนะเพราะว่าช่วงเวลานั้นนี่มันมันมันกำลังบ้ากันดั้มแม่มดอยู่นะ <laughs> แล้วภาพนี้ก็คือซูเลต้าที่คุณแมวเนี่ยเขาบรรจงวาดมาเกทับผมนะครับ <laughs> คือผมเห็นปุ๊บเนี่ย บอกเลยนะว่าฝีมือของคุณแมวเนี่ยไปไกลมากเลยนะครับเนี่ยหน้าตาเนี่ยวาดได้ค่อนข้างจะคล้ายนะครับแถมมาพร้อมกับริบบิ้นแดงรัดรูปร่างแบบเซ็กซี่ที่สุดเลยนะบอกเลยนะภาพนี้นี่ทำเอาหัวใจผมเนี่ยคึกคักไปหลายวันเลยนะ <laughs> ส่วนภาพนี้นี่ก็บอกได้เลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอ่าก็อดซิลล่าช่องผมแน่ๆครับเพราะว่าคุณแมวเนี่ย เอ่อเขาวาดภาพนี้เนี่ยได้ท่าทางได้ค่อนข้างจะอารมณ์ได้ดูดีมากเลยนะครับแต่ว่าไอ้ไอ้ตรงเส้นขีดขีดไอ้ย้ำๆตรงใต้ตาเนี่ยพร้อมกับปากที่มันอ้าแบบคลางๆอย่างเงี้ยเนี่ยแว็บแรกเนี่ยผมนึกถึงว่า ผมได้นึกนึกไปว่าเออจินตนาการไปว่าไอ้ก็อดซิลล่าเนี่ยมันมันยืนฉี่อยู่ <laughs> มันแบบมันยืนฉี่กำลังสุดแล้วมันก็กระตุกกระตุก <laughs> อยู่พักหนึ่งนะครับด้วยความเสียวซ่านนะครับอารมณ์ภาพเนี่ยมันมันได้เลยว่ะคือผมเนี่ยหูขำจนขนลุกเลย <laughs> ผมขำจนขนลุกเลยนะครับบอกว่าวาดได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับภาพนี้เนี่ย อ่าแล้วก็ภาพนี้เนี่ยก็เป็นแบบอ่าแบบที่ผมบอกเสมอเลยครับถ้าเราได้วาดพวกอ่าสัตว์ประหลาด monster ไปบ้างเนี่ยมันจะสามารถยกระดับการวาดของเราเนี่ยขึ้นอีกทวีคูณเลยนะครับนี่ดูจากคุณแมวดำได้วาดจิ้งจอกเก้าหางของนารูโตะนะครับนี่บอกได้เลยนะครับเห็นไหมครับวาดได้แจ่มมากๆเลยนี่ผมต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ อ่าแล้วส่วนภาพอันนี้นี่ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ <laughs> โดนคำสาปใบไม้ช่องผมแบบเต็มเต็มเต็มเหนียวแน่นอนนะครับคุณแมวเนี่ยเขาพร้อมที่จะเป็นเกย์นะครับ <laughs> เป็นนายแบบแล้วครับ <laughs> เออภาพนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะผมขอข้ามเลยครับ แล้วภาพนี้นี่ก็ทำผมอึ้งอีกแล้วครับเนี่ยปกติเนี่ยเวลาเราวาดภาพเด็กน่ารักเนี่ยมันจะยากที่จะวาดรูปให้มันดูน่ารักนะครับแต่นี่คุณแมวครับเขาฝึกตามช่องผมโดยแค่ดูเท่านั้นนะครับ อาจจะแบบดูผมบ่อยๆนะครับก็เลยวาดความน่ารักได้เจอจรัสขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเหมือนอาเนียมากเลยนะครับสุดจริง อ่าแล้วภาพนี้นี่ก็บอกได้เลยว่า <laughs> จะวาดมาทำแมวอะไรวะเนี่ย แล้วดันมาเขียนชื่อผมให้ผมอ่ะอายทำไมวะเนี่ย <laughs> คือบอกตรงๆเลยนะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะหน้าด้านแล้วนะ <laughs> แต่แต่ว่าภาพนี้นี่จริงๆแล้วคุณแมวเนี่ยวาดได้ดีมาตลอดนะภาพนี้นี่ผมขอให้ศูนย์คะแนนไปเลยนะ <laughs> มันมันมันค่อนข้างจะรับไม่ค่อยได้นะ <laughs> นี่ก็บอกได้เลยนะสรุปแล้วนะว่าคุณแมวเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาวาดนะครับแต่ก็ดูช่องผมซึมซับมาโดยตลอดก็ยังวาดได้ขนาดนี้เลยนะผมก็ต้องเออยอมรับในความสามารถเลยนะว่าผมเนี่ยสอนโคตรดีนะ <laughs> ทั้งหมดที่ว่ามานี้นี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการวาดรูปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เสน่ห์ในความสวยงามของภาพเท่านั้นนะครับแต่มันแฝงไปด้วยความตั้งใจความสนุกความพยายามของผู้วาดนะครับที่วาดภาพออกมาให้มันมีเรื่องราวเป็นที่น่าสนใจเป็นที่จดจำนะครับแล้วก็สนุกสนานขำกิ้งไปในตัวด้วยเลยนะครับมันก็ยิ่งทำให้ภาพนั้นน่ะเออมีมีพลังนะครับแล้วก็เพิ่มพลังบวกให้กับคนอื่นได้อีกด้วยนะครับ แต่ยังไงซะเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ดำสองศูนย์สอง lupusrex นะครับที่วาดรูปมาให้ผมเนี่ยอาเจียนเอ้ยวิจารณ์นะครับ <laughs> ก็เพราะว่าคุณแมวเนี่ยก็เป็นสมาชิกช่องผมก็ได้ไข่พิราบไปแปะท้ายชื่อแล้วด้วยนะครับก็หวังว่าเนี่ยมันจะได้คงฟักเป็นตัวเต็มวัยในเร็ววันนะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องผมนะครับ <laughs>